ธรรมะจากวัดนิโรธรังสี มลรัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารมีสองอย่าง รูปและนาม จิตคิดปรุงแต่งส่งนอกไปตามอายตนะภายในภายนอก กระทบกันย้อนกลับมาเป็นอารมณ์ รัก ชัง เกลียด โกรธ อาฆาต พยาบาท จองเวร เป็นกรรม ส่งออกมาทางมโนกรรม วาจา วจีกรรม การกระทำ กายกรรม เก็บฝังใจเป็นพยาบาท แก้แค้น ทุกอาการเกิดดับของชวนะจิต เท่ากับเป็นกุศล อกุศล สะสมไว้เป็นกองขยะ เปลี่ยนแปลง สัพเพสังขาราอนิจจา ไม่คงทน ยั่งยืนอยู่ได้ ชั่วครู่ ชั่วขณะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น อนิจจัง จึงได้ชื่อว่าแปรเปลี่ยนทั้งรูปและนาม เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วไม่อยากให้เกิด อยากให้ไม่มีอารมณ์ชนิดนั้นๆ จึงเป็นตัณหา เราไม่สามารถร้องขอวิงวอนกับเขาได้เลย และควบคุมอยู่ในอำนาจของใคร จึงเป็นอนัตตา การเข้าไปรู้เห็นเป็นทั้งสามอย่างรวมเป็นหนึ่งเดียว ในขณะเดียว เวลาเดียว ณที่เดียว จึงจะสมบูรณ์ทั้งสามอย่างรวมเป็นหนึ่ง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเป็นหนึ่ง จึงจะได้ชื่อว่ารู้รอบในกองสังขาร แล้วก็จบ ไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปแทรกแซง เห็นเท่านั้นไม่เอาและเอา หมดการเบื่อ การอยากอีกต่อไป